คอยล์เย็นแอร์ครับ Isuzu All New สองพันสิบแปด ของเก่ารั่วซึม ตรงนี้ของใหม่ครับ อะไหล่แท้ มาพร้อมวาล์ว ทางร้านรับประกันให้หนึ่งปีครับ มาพร้อมวาล์วเบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับ อะไหล่แท้ ของ Isuzu ครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ แอร์เก่ารั่วซึม ช่างกำลังล้างเปลือกตู้อยู่ครับ เนี่ยเป็นหลังคาสูง หาที่จอดยาก ครับ รับประกันให้หนึ่งปี